สวัสดีครับ วันนี้ก็ซื้อนี่มานะครับ เป็น สิงห์ อะไรเนี่ย สิงห์ห้าเหรอ <laughs> เลมอนโซดานะครับ เป็นน้ำโซดามะนาว 0 แคลอรี่นะครับ วิตามินซีสูง สูงจริงเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยวสิ ก็เป็น ประมาณ 60% ต่อปริมาณที่ควรได้รับต่อวันนะครับ 1 กระป๋อง มาก็จะมาลองชิมกันดู ซื้อมาเยอะมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันลดราคานั่นเอง 7 วันนะครับ 2 ชิ้นลดเท่าไหร่นี่แหละ จำไม่ได้ละ 1 ชิ้นน่าจะ 16 บาทมั้ง เดี๋ยวจะมาลองชิมกันดูนะครับ ว่ามันรสชาติเป็นไง ซื้อมาเยอะเพราะว่า อยากชิมนี่นะครับ มาชิมกันเถอะนะครับ เดี๋ยวก็จะเปิด สดๆตรงนี้แหละ ยังไม่เคยกินเหมือนกันนะ คิดว่ามันน่าจะเหมือนสไปซ์นะครับ เอ้ย ข้างในมันสีเหมือนสไปซ์ก็คือสีใสๆไม่มีอะไรเนาะ ไม่ต้องดูก็ได้นะ <laughs> ดูก็ได้ เด้งไม่มีอะไร จะชิมแล้วนะครับ มันจืดอะ มันจืดกว่าสไปซ์ เฮ้ย แต่มันมีความแบบ กลิ่นของเปลือกมะนาวมากกว่าสไปซ์ ขอเปรียบเทียบกับสไปซ์นะครับ มันจะเหมือนว่า เอาสไปซ์มา แล้วก็ น้ำตาล อันนี้มันเป็นน้ำตาลเทียมเนาะ แต่ว่ามันจะแบบ ไม่หวานอะ ไม่หวานมากเหมือนสไปซ์หวานน้อย แล้วก็ จะมีกลิ่นเปลือกมะนาวอะ จะมีความแบบความเป็นมะนาว แล้วก็แบบเหมือนแอบใส่เกลือเพิ่มขึ้นไปจากสไปซ์นิดนึงครับ มันจะมีแบบ มีความเป็นเกลือมะนาวอะไรเงี้ย โอเคนะครับ ใครสนใจก็ไปลองซื้อได้นะครับ ช่วงนี้ 7 วันลดราคา สำหรับนี้ก็สวัสดีครับ อีกแหละ